สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนที่รักทุกทุกท่าน วันนี้ผมจะมาขอเป็นพยานว่าผมมาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไร ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าผมถูกศาลพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย เพราะว่าผมไปค้ำหนี้ให้พี่ชายของผมผมตัดสินใจเดินทางไปประเทศเวียดนามสมัยนั้นเกิดสงครามเขมรกับเวียดนามผมไปทางเรือ ผมไปอยู่เวียดนามสามสิบปีไม่เคยกลับเมืองไทย ขาดการติดต่อกับครอบครัวกับภรรยาพี่น้องครับชีวิตลำบากมาก ผมตัดสินใจจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตาย คืนหนึ่งผมขึ้นไปบนหลังคาตึกเพื่อจะกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตายคืนนั้นตีหนึ่งผมจำได้มีมือมาลูบหัวผมด้านหลังผมหันมาจับมือเขา ผมนึกว่าเจ้าของบ้านเขาเมตตาให้ผมหลบตำรวจอยู่ พอผมหันมาผมตกใจเขาใส่ชุดขาวผมบอกผีผีเขาบอกเขาไม่ใช่ผีเขาคือพระเยซูคริสต์ ถ้าเจ้าไม่เห็นเราเจ้าก็ไม่เชื่อเรายกโทษความผิดบาปให้กับเจ้าแต่นี้ไปเจ้าจะเป็นเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่ชื่อเสียงเจ้าจะไปทั่วโลก พี่น้องครับ ผมก็บอกงั้นพระองค์อยู่ที่นี่ผมลงไปข้างล่างไปเรียกเจ้าของบ้านขึ้นมา ผลปรากฏว่า เจ้าของบ้านขึ้นมาก็ไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า เจ้าของบ้านเขาคงคิดว่าผมเสียสติไปแล้ว พอเช้าตื่นมาผมได้ยินเสียงพระองค์บอกให้ผมไปเปิดบริษัท ผมก็เอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเขาก็เอาเรื่องนี้โทรไปหาเพื่อนเขา ซึ่งมีโรงแรมมินี่อยู่ที่ท่าน้ำไส้ง่อนมีสี่ห้อง เพื่อนเขาบอกมาสิถ้าเปิดบริษัทก็ลองมาดูเพราะข้างล่างเนี่ยมีออฟฟิศอยู่ห้องหนึ่งฝรั่งเพิ่ง เดือนฝ่าไม่มาแล้วไม่จ่ายค่าห้องเขาให้ฝรั่งเช่าเดือนละ หกพันหกร้อย เหรียญในสมัยนั้น เจ้าของบ้านเขาเขาบอกว่าเขาคงไม่มีเงินไปจ่ายหรอกแต่เจ้าของโรงแรมก็ใจดีบอกให้เขามานั่งเถอะมีก็จ่ายไม่มีก็ไม่ต้อง ผมก็ไปนั่งวันนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น มีชายคนหนึ่งเข้ามาพักที่นั่น เขาถามคนโรงแรมว่าเอ๊ะทำไมห้องนั้นมีคนนั่งคนเดียวเป็นคนไทยใช่ไหมเขาบอกใช่เขาก็เลยเข้ามาหาผมก็ถามว่าพูดเวียดนามได้ไหมผมบอกพูดได้ครับเขาบอกประเทศไทยมีลูกตะภาพไหมผมบอกมีครับเขาถามว่าตัวละเท่าไหร่ ผมเคยเห็นก็ขายกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมก็นึกว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมก็บอกสามสิบบาท เพื่อจะขายถูกๆใจลึกแล้วไม่ได้คิดทำคิดว่าจะเอาเงินเขาเนี่ยกลับบ้านแล้วหลังจากนั้นก็จะหาไปใช้เขา ระหว่างที่เขาต่อยี่สิบห้าบาทผมก็บอกไม่ได้เพราะใจลึกเรารู้เราทำไม่ได้ เขาก็บอกเอามา สองพัน ตัว ผมก็บอกได้โอกาสผมก็บอกให้วางเงิน เขาบอกของถึงแล้วจ่ายผมบอกไม่ได้มันเป็นของมีชีวิตถ้าของมาถึงแล้วคุณไม่จ่ายก็ ผมจะทำอย่างไร เขาบอกงี้เขาวางให้เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญได้ให้เจ้าของโรงแรมรับผิดชอบ เจ้าของโรงแรมก็โทรไปที่บ้านที่ผมพักอาศัยอยู่ บ้านที่ผมพักอาศัยอยู่เขาบอกรับผิดชอบให้เขาเถอะถ้าเขาไม่มีจ่ายเดี๋ยวฉันจ่ายเองเจ้าของโรงแรมเขาก็เซ็นรับผิดชอบให้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมได้เงินผมก็โทรศัพท์มาหาภรรยาครั้งแรก ถาม ภรรยาว่าที่เมืองไทยมีโทรศัพท์มีตะภาพไหม เขาก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่ พออีกวันหนึ่งผมเตรียมกระเป๋าเพื่อจะเดินทางกลับผมก็โทรมาโคมีตัวละสามสลึง ผมถามว่าวิธีส่งยังไงเขาบอก จะมีชิปปิ้งรับจ้างทำให้หนึ่งชั่วโมงถึง เงินที่ผมขายไปสามสิบบาทนั้นเงินที่เขาวางมัดจำมาพอทำแล้ว ผมก็เลยโอนเงินมาให้ภรรยาภรรยาก็ส่งตะภาพไปถึงผมผมก็ได้เงินก้อนครั้งแรก ผมก็ดีใจคิดจะเดินทางกลับบ้าน คนที่ซื้อตะภาพเขาบอกมีอีกไหมพรุ่งนี้เอามาอีกห้าพันตัว ผมก็บอก เดี๋ยวผมโทรไปก่อนผมโทรมาแฟนก็บอกมีเขาก็ส่งไปอีกห้าพันตัวเขาก็ส่งอีกพี่น้องครับ หนึ่งปีต่อมาผม ทำธุรกิจอยู่ประเทศเวียดนามคนพี่น้องครับผมได้รับคัดเลือกเป็น Intertrade ของสถานทูตไทยประจำประเทศเวียดนาม ผมได้ผลักดันสินค้าออกมากมายพี่น้องที่รักทั้งหลายผมตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยมาซื้อเหมืองแร่ลงทุนไปร้อยกว่าล้าน ระหว่างทำเหมืองก็มีปัญหามากมาย พี่น้องที่รักทั้งหลาย คืนหนึ่ง พระองค์ได้กำทรายลงมาหาผมมาเป็นนิมิต พระองค์เอามาปั้น เป็นรูป ขวด เอ็กโอ สวยงามมาก เหลืองอร่ามเป็นสีทองผมบอกโอ้พระองค์ผมไม่เคยเห็นขวดที่ไหนสวยอย่างนี้ในแผ่นดินโลกเลยพระองค์ก็หักปากขวดว่าอย่าหักอย่าหักพระองค์ก็เอา ปากขวดที่หักนั้นเอามาปั้นใหม่เป็นรูปตุ๊กตาตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็ส่งให้ผมพระองค์บอกว่านี่คือเปโตรสาวกของเรา ผมตกใจตื่นหลังจากรับรูปนั้นมาแล้วผมก็เรียกภรรยาที่นอนอยู่ข้างบอกเธอเธอลุกขึ้นลุกขึ้นพระเยซูมาภรรยาก็ถามพระองค์ว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็เล่านิมิตที่พระองค์ให้ผมให้ภรรยาฟังเราก็อธิษฐานกันว่าพระองค์เจ้าข้าลูกเป็นคนโง่เขลาบ้าปัญญา พระองค์มีพระประสงค์อย่างไรพระองค์ก็ ตอบลูกให้ลูกเข้าใจด้วย พี่น้องที่รักทั้งหลายเช้านั้นผมก็เปิดพระคัมภีร์มาเพื่อจะอ่าน ก็พบพระคัมภีร์กิจการยอห์นและเปโตรเข้าไปในพระวิหาร เพื่อจะไปนมัสการพระเจ้าเวลาบ่ายโมงก็มีชายง่อยขอทาน เปโตรและยอห์นได้เพ่งดูเขาแล้วบอกว่าเงินและทองเราไม่มีสิ่งที่เรามีอยู่เราใจท่านในพระนามพระเยซูคริสต์ลุกขึ้นแล้วเดิน ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นเดิน ผมก็เข้าใจทันทีเลยว่าพระเยซูคริสต์อนุญาตให้ผมใช้พระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ออกทำการอัศจรรย์ แต่ผมก็ยังไม่ได้ออกเพราะผมทำเหมืองอยู่พี่น้องที่รักทั้งหลาย คืนนั้น ผมอยู่บนดาดฟ้าก็สว่างดวงดาวเต็มท้องฟ้า ผมก็ยกมือขึ้นไปบนฟ้า บอกพระบิดาเจ้าข้าถ้าพระองค์ประสงค์ในตัวลูกลูกขอถวายชีวิตให้กับพระองค์ผมพูดยังไม่ทันขาดคำฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงสามเปรี้ยงสายฟ้าก็วิ่งไปผมก็ทรุดลงไปกองอยู่บนดาดฟ้า ผมได้โทรมาเล่าให้ภรรยาฟัง พี่น้องที่รักทั้งหลายผมก็ยังไม่ออกอีก เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเทศนากันยังไงเขาวางมือกันยังไงเพราะผมไม่เคยเรียนแล้วก็ไม่มีใครสอนผม พี่น้องครับ วันนั้น ภรรยาก็ให้ผมไปเสียค่าไฟที่ ที่บ้านระหว่างที่ภรรยาให้ไปเสียค่าไฟผมก็โอ้พระองค์เจ้าข้า น้ำมันก็หมด แล้วมันจะไปยังไงผมก็เอาเงินมานับ ป้าเขาก็ฝากไปด้วยอีกเจ็ดพันผมก็นับเพื่อจะเติมน้ำมันสักร้อยบาท นับไปนับมาก็ไม่มีผมก็ยังนึกในใจโอ้พระเจ้า แล้วลูกจะไปถึงไหมเนี่ย ผมจับพวงมาลัยอธิษฐานพระองค์ว่าพระบิดาเจ้าค่ะอย่าให้ลูกหมดน้ำมันกลางทางลูกอายเขา เพราะใช้รถคันเป็นล้านๆแต่น้ำมันไม่มีเติม ผมตัดสินใจจับพวงมาลัยแล้วขับรถไปเสียค่าไฟ ระหว่างที่ผมเสียค่าไฟนั้นผมก็รู้สึกมันผิดสังเกตผมว่าผมจ่ายเงินเข้าไปหมดแล้วแต่เงินนี่ยังอยู่ในมือผมเต็มไปหมด ผมก็ถามพนักงานไปว่าผมให้เงินคุณไปเท่าไหร่แล้ว พนักงานไฟฟ้าก็บอกคุณให้มาครบแล้วเขาก็นับเงินให้ผมดูแล้วเขาก็ตีกายผมผมก็เอามือมานับเงินในมือในมือผมอีก พี่น้องมีเงินอยู่ในมือผมอีกหกพัน หกพันบาทผมตัดสินใจเติมน้ำมันสามพันขับรถออกไปเลย ผมบอกภรรยาผมจะออกไป รับใช้พระเจ้าภรรยาก็เห็นดีด้วย ผมเอาเงินเติมน้ำมัน สามพัน บาทอีก สามพัน ใส่กระเป๋า เพื่อว่าไปวันเดียวแล้วก็จะกลับมาทำเหมืองต่อ พี่น้องที่รักทั้งหลายผมเดินทางไปหาดเล็กไปครั้งแรกไปคนเดียว ไปถึงก็ไปหาเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าตอนนี้ทำอาชีพอะไรไม่เจอกันมาสี่สิบปีแล้วผมก็รับใช้พระเจ้าวางมือรักษาโรคเพื่อนเขาบอกวางยังไงผมก็ผมเองก็ไม่รู้เพื่อนบอกเออดีแล้วที่ข้างบ้านมีคนใบ้อยู่คนหนึ่งคนอัมพฤกษ์สองคนเขาก็ช่วยกันหามมา ผมครั้งแรกผมก็โอ้พระเจ้ามันจะหายไหมเนี่ย ผมก็ นำเขารับสารภาพบาป แล้วก็วางมือไปที่หัวของคนใบ้ผมก็ใบ้พูดหนึ่งเขาก็พูดหนึ่งผมบอกสองเขาก็สองผมพูดสามเขาก็สามเพราะว่าผมพูดได้แล้วเขาพูดได้แล้วเขาร้องไห้วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านพี่น้องครับคืนนั้นร้อยเจ็ดสิบคนออกมาผมวางมือเที่ยงคืน พี่น้องครับหลังจากนั้น ผมก็กลับเพราะเงินหมดแล้ว ผมก็ตัดสินใจกลับระหว่างที่เดินทางกลับนั้น พี่น้องครับผมเคยฝากแหวนผมให้เพื่อนขาย เพื่อนบอกว่า เฮ้ยเขาโทรมาเขาบอกเอ้ยแหวนที่นายขายก็ให้แค่สองหมื่นเจ็ดเท่านั้นเองนายขายมาโอ้ขายไปเถอะ ขายไปแล้วโอนเงินมาทีเพื่อนก็ขายให้เขาก็โอนเงินผมตัดสินใจประกาศต่อพี่น้องอีกหกเดือนคนหายโรคมากมาย พี่น้องที่รักทั้งหลายหลังจากที่ผมออกจากวันนั้นทุกวันนี้ผมทิ้งธุรกิจทุกอย่างเหมืองแร่ งานการทิ้งทุกอย่างรับใช้พระเจ้าจากวันนั้นมาถึงวันนี้ผมรับใช้สิบปีไม่เคยหยุดผมจะเห็นผู้คนหายโรคอย่างมากมายคนจำนวนมากกำลังหลั่งไหลเข้ามาเพื่อ มารักษาโรคและเขาได้พบความรอดพี่น้องที่รักทั้งหลาย พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ผมก็ขอจบคำพยานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ